สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ คลิปนี้จะพา เอฟ ซี พี่น้องมาดูสระ สระลูกละห้าพัน นี่ครับ ควบคุม control ด้วยอาจารย์ริน นี่ครับสระลูกละห้าพันครับโอ้ดู slope อย่างเท่เลยพี่น้อง ต้องหาต้นไม้มาปลูกเลยเดี๋ยวมอไซค์มาตกสระ นี่ครับนายหน้าครับนายหน้า เด็กน้อยตัวดำ เป็นทอมหรือเปล่าวะนมอ่ะดูนมดิโยกดิขยมดิขยมดิ เย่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  โอ้โหเฮ้ยเสียงอะไรอาจารย์ อาจจะระบีบ้างนะ ออดออดแอดแอดแล้ว ตอนนี้เวลาที่ใช้ไปก็เกือบสองชั่วโมงนะครับ น่าจะต่อนิดหน่อย มาดูลีลาอาจารย์ดิน slope แม่งสุดยอดพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สุดจัดเลยครับ สระลูกละห้าพันไม่ใช่น้อยๆนะพี่น้อง ผมว่าสองร้อยจะได้เปรียบตรงนี้ครับ สมมติว่าเปรียบเทียบราคาเนาะกับร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบก็อยู่ชั่วโมงที่พันแปดนะครับของทีมงานเราก็ คันนี้สองร้อย สองพันห้าครับ ห่างกันที่เจ็ดร้อยบาท มาดูครับ จานดินสโลป จะเสร็จแล้วครับ โยนดินไปไว้ฝั่งเดียวนะครับโยนดินไว้ฝั่งเดียว เพราะว่าเจ้าของที่บอกว่า จะทำที่จอดรถครับ อ่ะ สโลปครับ ดูครับพี่น้อง ลีลาแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ผมว่าอาจารย์รินก็สุดนะ โอ้ไม่ใช่น้อยๆนะพี่น้องสาลูกห้าพันครับใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นะครับ ก็สองชั่วโมงตอนนี้ตอนนี้เกือบจะสองแล้วครับน่าจะแถมนิดหน่อย แถมไม่มาก ความลึกประมาณ โอ้สามเมตรห้าสิบได้ณตอนนี้นะครับ เจ้า เอส เค สองร้อย คันนี้ ส่วนฝั่งนี้มาดูด้านหลังครับ จะเป็นงานชั่วโมงตีป่านะครับจอมปลวกแต่ยังไม่ได้คุยราคารอเจ้าของที่มาครับ ตอนนี้ก็ดูอาจารย์รินไปก่อน ฝั่งนี้จะปั้นคันนะครับกันน้ำนิดนึง จะเสร็จแล้ว เอาดินไปไว้ทางเดียวนะครับมันเสียเวลาตรงตรงโยนดินไปฝั่งเดียวนี่แหละครับมันใช้เวลา กินเวลาค่อนข้างเยอะ แต่เรื่องขุดเรื่อง slope ไม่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 เท่าไหร่นะครับ เอามารวม เร็ว เร็ว
คุณพี่แนม
รวม เฮ้ยรถใครมาวะ
หู ถึงไข่แตก ต่อยไข่
ลุงอม
ใช่
ไอ้ยา
ไม่ปวดทั้ง
เร็วเร็ว
ไข่กิน นี่นี่นี่
ดูมันดูมันทำ มา เม็ดนึง พอมีน้ำลายพูดหน่อย
อ้าว
ดูมันลีลาอีกแล้ว มา อากาศค่อนข้างร้อนวันนี้เอ้าเม็ดเดียวให้สองเฉยเลย
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
บอก จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวให้เด็กน้อยตัวดำไปเอารถดำมาลอง ฮะ บ่นเลยวะ
มันมันคือเหรอลูก
ไห หมอ
ไอ้เหรอลูก
มันถล่มนะ
ไอ้เหรอลูก
มอเหรอลูก
โอ้โห รอดูช่างเขียวขับ สโลปแบบ ชนะ
ฮะ ฮะ
เอาไปยัก
ฮะ อยากจะดุ้ง
อยากแก้รถมาเนาะแต่แม่รถนี้
แต่ ตอนนี้ก็เกือบเสร็จแล้วครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้พอหอมปากหอมคอครับสวัสดีครับผม
อย่าลืม อย่าลืมผมนะครับ
ลืมมันยัง
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
อ๋อ ดูมัน
<laughs>
เหมือนคนบ้าเลยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ